วันนี้ผมเป็นผู้เสียหายนะครับ ผมโดนข่มขู่คุกคามนะครับ ว่าสสท่าน คุณเต้นะครับ เมื่อวานเดิน บอกว่าถ้าเจอผมเนี่ย จะต่อย ให้ให้ฟันหมดปากถือว่า นี่คือผู้แทนราษฎรหรือไม่นะครับ แล้วก็สถานที่รัฐสภานะครับ ปล่อยให้สสท่านนี้มาทำพฤติกรรมอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ ส่วนยังไม่พอก็ยังโพสต์อีกว่า ให้สิระ กูเจอมึง ที่ไหนกูจะเอาให้ฟันหมดปากเลยนะครับ ซึ่ง การเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย มันมีเรื่องของจริยธรรมนะครับ แล้วก็เป็นบุคคลที่ ตัวแทนประชาชนนะครับ และ ต้องปฏิบัติตาม จริยธรรมที่รัฐสภากำหนดไว้นะครับ นี่กลายกลายเป็นว่านี่หรือผู้แทนราษฎร นี่หรือสภาผู้แทนราษฎร อาทรงเกียรตินะครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานชวนหลีกภัยนะครับ ว่าท่านจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะครับ มี ผู้แทนราษฎรในสภาของท่านนะครับ มีพฤติกรรม เยี่ยงนักเลงอย่างนี้นะครับ เห็นว่าเมื่อวานนี้เดินตามหาผมบอกจะจะต่อยผมนะครับ ผม ผมผิดอะไรเหรอครับ ผมถามแค่ว่า จะให้นายกลาออก คุณดูเองมั่งหรือยังนะครับ ว่าคุณมีพฤติกรรมยังไง จะอยู่ฝ่ายค้านไม่สนับสนุนรัฐบาลแล้ว แล้วก็เงียบหายไป มีห้องผู้นำฝ่ายค้านอิสระ ก็นั่นก็ผิดกฎหมาย มันมีแต่มีฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน วิปฝ่ายรัฐบาล นะ แล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลโดยโปรดเกล้าเนี่ยนะตำแหน่งเนี้ยไอ้ตำแหน่งแบบผู้นำฝ่ายค้านอิสระ นี่ก็ผิดกฎหมาย เอาเรื่องของ ตำแหน่งทางการเมืองตำแหน่งที่ได้รับการโปรดเกล้าดังทำไปเล่นๆอีก ดูที่พฤติกรรมยังไงครับ
พี่สิระมองว่าตัวเองใช้คำพูด
หนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ย มีคนไปไปไปก่อม็อบเนี่ย ก็ต้องบังคับให้ท่านนายกลาออกแหละครับ ส่วนดีๆของท่านนายกซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตนะครับ และผ่านพาประเทศชาติและประชาชนของเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตโควิด จนได้ยอมรับ ของโลกเป็นอันดับที่หนึ่ง ทำไมไม่ท่านไม่ออกมาพูดบ้าง และท่านบอกว่าท่านเป็นสสฝ่ายรัฐบาล ถ้าจะเอากันผมถึงบอกว่าผมงงไงครับ วันหนึ่งบอกผู้เป็นผู้นำฝ่ายค้านอิสระ วันหนึ่งบอกเป็นฝ่ายรัฐบาล นะครับ วันหนึ่งก็บอกเป็นฝ่ายค้าน วันหนึ่งก็บอกเป็นฝ่ายรัฐบาล ผมถึงบอกว่าผมใช้ว่างงเลยกับบุคคลคนนี้ นะครับ หรืออย่างที่บอกว่า ทำไมถึงบอกมีมีมีผู้แทนคนหนึ่งบอกว่า เลี้ยงลิงต้อง ต้องเลี้ยงด้วยกล้วย ใช่หรือไม่ในเมื่อให้เขาคุณเหตุสัมภาษณ์อย่างนี้เราจะมีเหตุผลว่าท่านไม่รับ ความเป็นสภาผู้แทนราษฎรของเราซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติท่านถือว่าขั้นขัดขืนละนะครับก็ต้องใช้มาตรการบังคับให้มานะครับท่านต้องได้รับ ความเสมอภาค เข้าถึงเท่าเทียมกับบุคคลคนอื่น
ซึ่งข้อมูลที่ไปให้เมื่อวานไม่ตรงกับพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ที่เขามาให้ข้อมูลกับพี่สิระวันนั้นครับ
ใช่คือหนึ่งเนี่ยท่านธนสิทธิ์กับท่านเอ่อ วีระดล สองคนก็ไม่ตรงกัน ท่านมโน บอกบุคคลภายนอกไม่รู้จัก เป็นไปได้ไหมครับ ไม่รู้จักพลเอกสมยศ ใช่ไหม สามคนเนี่ยวันนั้นน่ะไม่มีตรงกันสักคนหนึ่งแล้วพอท่านสมยศก็ไม่ตรงอีก งานนี้ มันมีเรื่องพิลึกแปลกๆนะครับก็ให้ประชาชนตัดสินแล้วก็เดี๋ยวผมดูว่าเอ่อคนไหนที่เป็นพยานเท็จหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวจะดู
ได้โทรถามท่านสมยศไหมครับว่าจะขอมาทำไม
ไม่ไม่เราไม่ขอเราเราใช้อำนาจ ตามรัฐธรรมนูญนะครับท่านรู้ดีครับท่านต้องมาถ้าท่าน อย่างท่านเราครับ